เรื่องของคุณไสยการติดคุณไสยการถูกของดำของสกปรกโสโครกโสมมเข้าสู่จิตเนี่ยมันมีจริงไหมคะอาจารย์ หลายคนก็ถามอาจารย์เข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่าหนูถูกคุณไสยไหมคะอาจารย์หนูถูก ของดำที่มันมาจากข้างนอกไหมคะอาจารย์ อาจารย์ต้องอธิษฐาน บารมีอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เรื่องพวกนี้มันมีจริง แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้นะครับมันมี ที่ว่าเป็นของ ที่มาจากภายนอกกระทบสู่ความรู้สึก พระพุทธเจ้าจึงมีบทหนึ่งที่ใช้ในการป้องกัน รางร้ายโชคไม่ดีรวมถึงสิ่งที่ไม่ดีเคราะห์ร้ายฝันร้าย หลายๆอย่างต่างๆนานาที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม บทนั้นชื่อว่าบทยันทุนนิมิตตัง ลองสวดดูนะครับถ้ารู้สึกแบบขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกว่าใจมันเหมือนอมทุกข์ใบหน้าเศร้า ใบหน้าดำคล้ำไม่ใช่เพราะเป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นจากการสาปแช่ง สังเกตเลยนะครับว่า คาถาที่ใช้ในมนต์ดำส่วนมากนะครับถ้าแปลมาเป็นภาษามนุษย์ปกติเนี่ยเป็นคำสาปแช่งคำพูดไม่เพราะนะคำ ที่สะบดสะแบง คำที่หยาบกร้านฟังไม่ได้สับจับไม่ได้ความ พูดแต่ความฉิบหายไววอดอันเนี้ยมันเป็นภาษาของมนต์ดำ แล้วการประกอบพิธีลักษณะของมนต์ดำนี่ก็จะใช้ของที่เป็นสกปรกของโสโครกของต่ำทำเป็นหุ่นพยนต์ขึ้นบ้างทำเป็นพวก อมนุษย์ขึ้นบ้างที่เรียกว่าอมนุษย์เนี่ยคือไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่ทั้งผีไม่ใช่ทั้งมนุษย์ นะเป็นผีเป็นสางเป็นกึ่งผีกึ่งคน กึ่งเทพนะแต่ไม่ใช่เทพ เป็นภาษาของคนที่มีใจซามนะถามว่ามันมีพลังไหมมีพลังนะไอ้พวกเนี้ย แต่พลังน้อยกว่าพุทธคุณ นะ พลังน้อยกว่าพุทธคุณทำไมอาจารย์ถึงกล้าการันตีว่าพลังน้อยกว่าพุทธคุณก็คนที่มันมีใจซามน่ะมันทำอะไรได้ไม่สุดหรอกถึงแม้ว่า มันมีพลังในนั้นแต่พลังมันก็เหมือนกับ เยี่ยวเด็กอ่ะ ถ้าความแรงดันก็เหมือนกับเยี่ยวเด็ก แต่พลังพุทธคุณเนี่ยเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำใหญ่ๆเลย ล้างไปหมดเลย อย่ากลัว ของเนี่ยมันมีจริงมันมาจากภายนอกเข้าสู่กระทบจิตแล้วจิตเศร้านะ จิตเศร้าหมองทำให้ความรู้สึกย่ำแย่จะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ วิธีการแก้เนี่ย อาจจะไปอาบน้ำมนต์ที่พระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์นะ บทสิบหกตำนานบทหกตำนานบทสิบสองตำนานหรือถ้าอยู่ที่บ้านก็สวดบทยันทุนนิมิตตังที่อาจารย์บอกไว้เบื้องต้นอันนี้วิธีการแก้คุณไสยมนต์ดำ จริงๆเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับ มันเกิดเหตุปัจจัยเกิดขึ้นเราจึงได้เจอเราจึงได้เห็นเราจึงได้พบนะครับถ้าพบแล้วก็อย่าตกใจมีสติให้มากๆแล้วระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทุกอย่างมันคลายออกเองเมื่อถึงวาระและเวลาของมันนะครับ สวัสดีครับ